โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมคุณ MonTanasin16 นะครับผมโอเคครับวันนี้นันวันที่เรารอคอยมานานแสนนานนะครับผมวันที่ Blox Fruit อัปเดต 15 นะครับผมเย้ ในสุดมันก็อัปเดตแล้วนะครับผมโอเคครับนี่ผมก็จะพาไปโลก3นะผมว่ามันไปยังไงนะครับผมโอเคเราไปกันแล้วกันเดี๋ยวเราจะให้คนดูพาไปนะครับผมรู้สึกว่าเขาจะบอกให้ไปโคลอเซียมมั้ง โอเคผมพอเรามาถึงโคลอเซียมแล้วนะครับผมให้เราเดินมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็เห็นตรงนี้ไหมครับประตูข้างล่างแล้วเราก็ลงไปเลยครับผม มาลงมาละ เอ๊ะแล้วไปทางไหนต่อนะ ทางนี้หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับผมพอเรามาถึงตรงนี้แล้วก็ผมน่าจะให้กดคุยกับ คุณนักโทษหรือเปล่าโอ้โหเรียกเป็นคุณนักโทษเลยเนี่ย <laughs> เรียกเป็นคุณนักโทษเลยนะครับผมโอเคเราก็คุยกับเขานะครับผมถ้าใครกดแล้วมันขึ้นข้อความแบบนี้นะครับผมให้ทุกคนดูเงื่อนไขของมันนะผมมันต้องการเลเวลที่ 1,500 นะครับผมแล้วเราก็ต้องเอาชนะโดฟามิงโกให้ได้ก่อนนะผมถึงจะไปโลก3ได้นะผมบางคนอาจจะยังไม่ได้ชนะไงเหมือนผมเนี่ยผมยังไม่ไปตีโดฟามิงโกเลยนะครับผมโอเคผมขออนุญาตไปตีก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะได้ไปโลก3กันต่อนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวสักครู่นะผมขอไปตีก่อน ครับเมื่อเราตีเสร็จแล้วเราก็กลับมาที่เดิมเลยนะครับผมกลับมาตรงประตูที่เรา มันบอกว่าให้เราไปตีโดฟามิงโกนะครับผมไอ้นักโทษคนนี้นะครับผมแล้วก็กดคุยอีกรอบนะครับผม มันก็จะเปลี่ยนคำพูดแล้วผมแล้วก็คุยไปเลยนะครับผม แล้วก็คุยไปผมนี่แล้วมันก็จะพา warp เรามาตีกับแอดมินนะครับผมใช่ไหมน่าจะเป็นแอดมินป่ะโอเคผมจะขอลองตีกับมันก่อนนะครับผมก็ตีครั้งแรกเหมือนกันครับผมน่าจะเป็นครั้งแรกของใครหลายคนเลยมันก็ต้องครั้งแรกทุกคนป่ะวะไม่ได้มีใครตี2รอบถามจริงโอเคครับผมขอลองสู้กับมันก่อนนะไม่รู้ว่าไหวป่ะ นี่ตบก่อนเลยมานี่มานี่ถ้าเราผ่านได้ผมว่าน่าจะไปได้เลยนะรู้สึกอะ ลองก่อนเอ้ยทำไมแอดมินมันไม่ขยกขดิกเลยอะ มันไม่จู่โจมเราเลยวะเออมันจู่โจมแล้วขอโทษขอโทษขอโทษโอ้โห ขอโทษหยอกเล่นนะโอ้พูดว่าจะไม่ตีแม่งตีเฉยเลยเฮ้ยนี่ ครับเราก็ตีไปหมดนี่เลือดมันก็ครึ่งหลอดนะก็น่าจะแป๊บเดียวเอ้ยมันเลือดครึ่งหลอดเอ้ยน่าได้ละโอเคครับถ้ามันขึ้น cutscene แบบนี้เราก็ รอให้ cutscene จบนะครับผมเดี๋ยวมันก็จะสามารถเป็นโลกใหม่ได้เองนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่ครับผม อุ้ยเท่มากเลยอ่ะถือดาบด้วย นี่เหมือนแอดมินหรือเปล่าครับสู้กันอุ้ยเท่นะ ปั๊บ ปั๊บ มาชิมเรากัน อุ้ยโยนลูกปักลงพื้นเลย อุ้ยอุ้ยเท่นะผมว่า ทำอย่างเท่เลย ปั๊บ <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะปาดคอมันจะรุนแรงไปว่าถ้ามันแบบเอาดาบมาปาดคออะไรเงี้ยนะโอ้ตกใจเลย โอเคน่าจบแล้วปะ cutscene น่าจบแล้วนะครับผมโอเคครับอันเท่านี้เราก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวผมพอเราผ่านมาถึงตรงนี้แล้วนะผมเราก็จะไปเกาะนี้นะครับผมนี่เกาะมันจะอยู่ใต้สะพานนะครับผมมันจะเป็นสะพานมันจะเป็นเหมือนท่าเรือเล็กๆอะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับผมทำไมผมกลับล่างไม่ได้กลับล่างก่อนโอเค เราก็เดินทางไปนะครับผมเหมือนมันจะอยู่ข้างล่างตรงสะพานนี่แหละนะครับผมเราก็กดคุยกับเขาเราก็จะไปโลก3ได้เลยนะครับผมโอเคเราก็ขอเดินทางก่อนนะครับผมโอเคครับผมเราก็ว่ายน้ำไปนะครับผมนี่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วโอเค นี่ครับผมเมื่อเรามาถึงแล้วเราก็กดคุยกับพ่อหนุ่มคนนี้นะครับผมพ่อหนุ่มใส่สูทคนนี้นะครับผมแล้วก็กดคุยแล้วก็ talk นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะได้เวลาไปโลก3กันเลยนะคุณผู้ชมเอาล่ะ teleport แล้วผมก็ไปโลก3ครั้งแรกเหมือนกันตื่นเต้นผมก็กว่าจะทำได้ก็โอ้โหผมยังไม่ได้ตีโดฟลามิงโก้ไงก็ว่าอยู่ทำไมตอนแรกมันไปไม่ได้เห็นคนอื่นแม่งกดปุ๊บไปได้เลยอะไรวะเนี่ย โอ้ ในที่สุดเราก็มาโลก3แล้วนะคุณผู้ชมโอ้ my god โอเคผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงโลก3มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหในที่สุดเราก็ได้มานะครับผมสวยมากนะผมว่าใครที่ติดปัญหาว่าทำไมถึงไปตีไม่ได้นะผมก็ทำตามคลิปผมได้เลยนะครับผมว่าเราต้องมีเวล1,500ก่อนไงแล้วเราก็ต้องไปตีโดฟลามิงโก้ก่อนนะครับผมก็คลิปนี้ผมก็ประมาณนี้แล้วผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะผมบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ครับ จุ๊บๆครับผม